น้ำมันหอย
ได้แล้วบอกเปิดตกใจแล้วมีอย่างนี้ใครไม่ใช่หรอกนะก็เลย เป็นโปรไฟล์ของไอ้ใน TikTok
ฝาเขียว
ปกติมันเขียนตอน เขาก็เข้าไปรู้ว่าเป็นคลิปอย่าง ข่าวไว้ ว่าเป็นลูกบอลบัตร เรื่องข่าว แต่ว่าไอ้
ผงแซ่บผงนัว
ไอ้
อาจิโนโมโตะ
กูลงว่ามันจะแจ้งท้ายนะ เออมันก็จะท้ายท้ายกล่องของนะกระบอกนะ
2 ช้อนใช่ไหม
ไม่อร่อยครับปูมา
เออแป๊บซี่คนนี้ถูกสองตัวนะว่าจะใจนี้ต้องให้ยืมตังค์หน่อยหนึ่งซื้อบุหรี่จะถูกสามตัวถูก ได้หมด
กระแสอะไรเนี่ยมีกระทงเทียมใส่ไหมพี่เล่
อะไรนะ
ใส่เทียมไหม
ไม่ใส่
น้ำตาล น้ำตาลครึ่งช้อน ใส่ผงนัวอีกเพิ่มอีกยังไม่นัวนะครับ3 ช้อนแล้ว
ความจนทำคนต้องจากถิ่นฐาน
สองแสนเป็นยังอ๋อบาท
โอ้เรื่องงานมันหรอก มันก็มีเวลาทำงานไม่ได้ทำงานตัวเอง ถ้าทำงานเป็นลูกจ้างไงอย่างนั้นมันก็นั่นแหละ
ชิมนะครับผม อร่อยยัง
มันเลิกงานเลย
ยังอีกเหรอ
ก็วันมาทำงานแล้วเพียง
น้ำมันหอยเพิ่มนะครับผม
ไม่เห็นว่าไปส่งไปต่อเติมเนี่ย
จักหน่อย
ต่อเติมก็บอกว่าหยุดเลย
มันอยู่มาจังหวัด
หรือว่าผมมาทำงานผมบ่เห็น
ไม่รู้อ่ะ
6 โมงเนี่ยแล้ว เสียงไปเกียร์น่ะตันเล็ก
พอยัง
จืดจืดจืดเอาไว้
ฝาเขียวเพิ่มนิดนึง
มันปูพื้นห้องใหม่แต่งั้นอ่ะปูเมื่อก่อนเหมือนกัน
ผัดให้มันแห้งๆใช่ไหม แห้งนิดนึง พอแล้วนะ